สวัสดีค่ะ มีรถฟรีดาวน์ผ่อนสบายๆเดือนละ 4,000 บาทนำเสนอกันอีกแล้วนะคะ Toyota Vios เครื่องยนต์ 1,500 เกียร์ออโต้ปี 2011 ค่ะทีนี้ได้แม็กลายสวยเลยนะคะ ด้านในก็จะเป็นเบาะหนังสีดำนะคะพวงมาลัย power นะคะเกียร์ออโต้ค่ะ ราคาโปรโมชั่นตั้งขายที่ 199,000 บาทเท่านั้นนะคะ คันนี้ขอฐานเงินเดือน 12,000 บาทขึ้นไป ก็ซื้อรถคันนี้ไปใช้งานได้แล้วนะคะ คันนี้ประหยัดน้ำมันมากๆเลยนะคะ สามารถเติมน้ำมัน E20 ได้ด้วย เอกสารในการจัดไฟแนนซ์นะคะ ก็จะมีสำเนาบัตรประชาชน สำเนาทะเบียนบ้านนะคะ book bank ย้อนหลัง 6 เดือน และก็ใบรับรองเงินเดือนนะคะข้าราชการออกใบรับรองเงินเดือนอย่างเดียวไม่เอา book bank นะคะ รถสวยน่าใช้มากๆเลยค่ะ สเกิร์ตรอบคัน สปอยเลอร์หลังนะคะ แอร์เย็นขับดีเครื่องสมบูรณ์ทุกอย่างเลยค่ะ Toyota Vios เครื่องยนต์ 1,500 เกียร์ออโต้ปี 2011 ค่ะ สนใจยังไง โทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะที่เบอร์ 0925050858 ติดต่อแอมค่ะ